กินโยเกิร์ตนะจ๊ะ มากินโยเกิร์ตนะจ๊ะ กินโยเกิร์ตรสธรรมชาติ เฮ้ยรอก่อนรอก่อนพี่แอร์ก่อนนะ
อาจจะเขาอาจจะ ใช้ช่องทางนี้
เมอแรงทำไมแย่งแม่ตลอดเลย
กับสังคมอะไรประมาณนี้ครับ ให้แบบว่าพูดคุยเข้าใจกันหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะพี่แอร์
คือ ให้แบบอย่าเชื่อจากครูเดียวอะไรไม่ได้ถามหรือว่า
ฮัลโหลอ่ะ
สภาพแวดล้อมแบบทั่วไปนะครับอืม จริงๆเด็กบางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ การพูดไม่ตรงก็มีนะครับอืม
อู้
ครูคนนี้อายุสามสิบแล้วนะคะ
ไอ้
ก็อ้างว่า
อะไรวะ
น่าจะถูกแกล้ง
อืม
จากครูที่ไม่ชอบตัวเอง
ครับ
แต่ก็ยืนยันว่าจะยังคงไปสอนหนังสือที่โรงเรียนต่อ
พี่แตม อะไรวะ
แล้วก็เครียดกับข่าวนี้คือปฏิเสธไงบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ถูกกล่าวหา
คือข่าวครูล่วงละเมิดทางเพศเด็กนักเรียนเนี่ยอันนี้เราได้ยินบ่อย
อ่ะพี่แตมลูก
ใช่ค่ะ
แต่พอเห็นคดีนี้เรื่องนี้เนี่ย แล้วฟังพฤติกรรมแบบทีแรกผมก็ยังแบบอื้อหือคือกล้าถึงขั้นแบบ ตรงโต๊ะครูเลยเหรอหน้าห้องเรียนเลยเหรอเนี่ยแล้วมันก็ไม่ใช่เด็กคนเดียวใช่ไหม
แต่ แต่เด็กที่เสียหายเยอะนะคะถ้าจะถูกกลั่นแกล้งแล้วทำไมเด็กๆเหล่านี้เขาให้ข้อมูลที่ตรงกันเลยอะ
นั่นไงใช่ไหม
เราก็ส่งนักข่าวของเราไปตรวจสอบค่ะคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์นักข่าวของเราก็ไปตรวจสอบปรากฏว่ามีผู้ปกครอง
ทำไมเนี่ย
ของเด็กอายุเก้าขวบ ชั้นปสามแจ้งความไว้แล้วถึงสองราย
ครับ
แล้วก็มีข้อมูลว่ามีเด็กอีกแปดคนถูกกระทำอนาจาร ส่วนที่เหลือที่เขาไม่ได้ไปแจ้งความเพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราว เพราะถูกทำอนาจารไม่มากเท่ากับสองคนที่ไปแจ้งความ
อืม
สองคนที่ไปแจ้งความเนี่ยโดนหนักโดนเยอะ นักข่าวตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้หน่อยยืนยันว่าจะเอาเรื่องครูคนนี้ให้ถึงที่สุดนะคะ
ไอ้พี่ พ่อดูพ่อดูนะพี่แตมเลย
โอ้ยทำไมมันเละอย่างเงี้ย
นี่ เมอแรงนั่งลงลูกเมอแรงนั่ง
คุณไม่รักษาภาพพจน์ของแม่เลยนะ
กินแล้วสะบัดขึ้นงานลิ้นเขายาว <coughs> น่าลูกอ่ะ
กลิ่นเหมือนใครทำกับข้าวเลย
กินโยเกิร์ตเปล่า
จนกว่า น้ำ อสุจิออก แล้วคุณครูถึงจะบอกว่าหยุด จนกว่าคุณครูจะทำให้แค่นั้น